สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา ไอ ที Reborn เมย์ค่ะ ยังคงมีมาให้ดูกันอย่างต่อเนื่องนะคะ กับโน้ตบุ๊กที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Gen ใหม่ล่าสุดอย่างตัว Gen สิบ ค่ะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เราก็มีรีวิวไปหลายรุ่นหลายรูปแบบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Workstation Notebook Gaming Notebook Entertainment Notebook นะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กสำหรับการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยนะ ซึ่งต้องบอกว่าทุกรุ่นที่รีวิวไปนะคะ ประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยสามารถตอบโจทย์ผู้ใช้งานอย่างเราๆได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าเวลาที่เราจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กสักเครื่องหนึ่งนะ เรื่องของตัวประมวลผลเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่เราจะตัดสินใจซื้อเนี่ยแหละค่ะ เมย์เชื่อว่าหลายๆคนนะ พอจะซื้อโน้ตบุ๊กทีนึงเนี่ยคุณจะต้องมองหาโลโก้ Intel และว่าตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราสามารถมั่นใจได้ในเรื่องของประสิทธิภาพไงนะซื้อมาก็อุ่นใจนะคะ ใช้กันไปได้ยาวๆ มีทั้งความคุ้มค่าอะไรอย่างนี้นะ คือมันครบจบในตัวเดียวจริงๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเมย์ก็มีมาแนะนำกันอีกหนึ่งรุ่นนะคะ เป็นโน้ตบุ๊กจากทาง ASUS ค่ะ ในรุ่น VivoBook เอส สิบห้า เอส ห้าสาม เอฟ แอล ค่ะ ซึ่งคลิปรีวิวของเราในวันนี้นะ ก็ได้รับการสนับสนุนโดยตรงจากทาง Intel ค่ะ ทีนี้นะคะโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ประสิทธิภาพในการทำงานของมันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลย เริ่มที่ดีไซน์ก่อนเลยค่ะ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้ค่ะ มาในดีไซน์ที่น่าจะถูกใจคนทำงานกันนะ ดูมีความเรียบหรูเลยค่ะ แล้ววัสดุที่เลือกใช้นะคะ เป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเครื่องนะคะ ทั้งตัวฝา cover แล้วก็ที่ด้านใต้ตัวเครื่องค่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะมาพร้อมกับช่องระบายความร้อนนะคะ แล้วก็จะมีลำโพงมาให้สองตำแหน่งเห็นเด่นชัดเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ น้ำหนักเบาค่ะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะตอบโจทย์มากๆ เวลาที่เราไปใช้ทำงานนอกบ้านค่ะ และยิ่งตัวนี้นะคะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Gen สิบ ของทาง Intel เนี่ยนะ ซึ่งมันจะมีในเรื่องของประสิทธิภาพที่ดีขึ้น แต่ว่าประหยัดพลังงานมากขึ้นนะคะ เวลาที่เราเอาไปใช้งานนอกบ้านแล้วเผลอลืมอะแดปเตอร์ไปเนี่ย มันก็จะสามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นค่ะ แล้วโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่า ErgoLift ค่ะ ก็คือเวลาที่เราเปิดใช้งานเนี่ยนะคะ ตัวฝาพับเนี่ยมันจะดันให้ตัวเครื่องยกสูงขึ้นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ในเรื่องของการระบายความร้อนที่มันดีขึ้น และที่สำคัญนะคะ มันยังช่วยให้เราเนี่ยพิมพ์ได้ถนัดมือแล้วก็รู้สึกสบายเวลาใช้งานค่ะ และที่ด้านข้างค่ะ ก็จะมาพร้อมกับพอร์ตเชื่อมต่อนะคะ ฝั่งนี้เนี่ยจะมี ยู เอส บี สองจุดศูนย์ มาให้ สอง พอร์ต ส่วนฝั่งนี้ค่ะ ก็จะมีช่องเสียบปลั๊กไฟเลี้ยง พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี Type C Audio Jack แบบ Combo นะคะ และสุดท้ายเป็น Micro เอส ดี Card ค่ะ มาต่อกันที่หน้าจอกันบ้างค่ะ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมขนาดหน้าจอ สิบห้าจุดหก นิ้วค่ะ ความละเอียด Full เอช ดี นะ เป็นจอ ไอ พี เอส ค่ะ ที่สีสันเนี่ยนะ สวยสดใสเลย แล้วก็ไม่มีผิดเพี้ยนค่ะ ไม่ว่าจะมองจากมุมซ้ายสุดหรือว่าขวาสุดนะคะ ส่วนเรื่องของความสว่างนะ อันนี้ก็ไม่ได้จ้ามากนะคะ กำลังพอดีพอดี อันนี้เนี่ยเป็นความสว่างสูงสุดแล้วค่ะและที่ด้านบนค่ะ มาพร้อมกับ ไอ อาร์ Camera นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็รองรับตัว Face Recognition Login ของ Windows Hello ด้วยค่ะ และอีกหนึ่งจุดเด่นของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะคะ ก็คือเรื่องของขอบจอเนี่ยแหละค่ะ ที่ค่อนข้างที่จะบางเลยนะคะ คือลองคิดดูว่าโน้ตบุ๊กตัวแค่นี้นะ แต่คุณได้หน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะ ได้พื้นที่ในการทำงานเนี่ยเต็มที่เลย ใครที่ชอบโน้ตบุ๊กหน้าจอใหญ่ๆนะคะ น่าจะถูกใจกันค่ะตัวคีย์บอร์ดค่ะ เป็นแบบ Chiclet Keyboard นะคะ ที่มี numpad มาให้ใช้งานค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้นะคะ ก็ช่วยเพิ่มความสะดวกเวลาใช้งานในที่มืดค่ะ และตรงโซนคีย์บอร์ดตรงนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นแอ่งลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราพับฝาเครื่องปิดลงมาเนี่ย ตัวคีย์บอร์ดมันจะไม่ไปดันตัวหน้าจอค่ะ ส่วนตัว Touchpad ค่ะ ให้มาเนี่ยขนาดใหญ่กำลังดีเลย แล้วก็รองรับการใช้งานแบบ Gesture Control ค่ะอ่ะ ทีนี้ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของเสียงกันบ้างนะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ยนะ มาพร้อมกับระบบเสียงจากทาง Harman Kardon ค่ะ วันนี้เดี๋ยวจะเปิดให้ฟังกันหลากหลายแนวนิดนึงนะ เดี๋ยวเริ่มกันที่อะคูสติกสบายๆก่อนแล้วกันค่ะ อ่ะ อันนี้นะคะ ระยะห่างระหว่างตัวลำโพงกับไมโครโฟนก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็เสียงที่เปิดเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นเสียงในเลเวลที่ดังที่สุดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาลองอีกแนวหนึ่งกันดูบ้างนะคะ นี่ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับใครที่ชอบแนวแบบว่าสนุกสนานนะ สุดท้ายค่ะ เผื่อใครที่ชอบดูหนัง นี่ อ่ะ คือต้องบอกว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กที่ทำเรื่องของเสียงออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะคะ คือเรื่องของการแยกมิติทำได้ดีค่ะ แล้วก็ความชัดใสของเสียงนะคะ อย่างเพลงแรกเลยที่เป็นตัวอะคูสติกเนี่ย พอฟังแล้วมันรู้สึกได้ถึงแบบ รับรู้ได้เลยอะ คือเสียงมันใสมากจริงๆอะนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของเสียงของโน้ตบุ๊กตัวนี้ค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสเปคของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้กันบ้างค่ะ และสำหรับสเปคของโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ค่ะ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Intel Core ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ยู นะคะ ก็คือจะเป็นตัว Gen สิบ แล้วค่ะ การกินไฟนะคะอยู่ที่ สิบห้า วัตต์เท่านั้นเองค่ะ มาบนเทคโนโลยีการผลิต สิบสี่ นาโนเมตรนะคะ ส่วนสัญญาณนาฬิกาค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก กิกะเฮิรตซ์ สามารถเทอร์โบได้ถึง สี่จุดสอง ค่ะ Cache แอล สาม หก เมกนะคะ เป็น ซี พี ยู แบบ สี่ Core แปด Thread ค่ะ ส่วน แรม นะคะ ก็ให้มา แปด กิกนะคะ เป็น แรม ดี ดี อาร์ สี่ แบบ Single Channel ค่ะ ส่วนตัวการ์ดจอนะคะ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้มีการ์ดจอแยกมาให้ค่ะ เป็น NVIDIA GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็น แรม จี ดี ดี อาร์ ห้า ค่ะ สอง กิกะไบต์นะคะ Bus Width หกสิบสี่ บิตค่ะ ส่วนสัญญาณนาฬิกานะคะ จี พี ยู Clock เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock หนึ่งพันห้าร้อยสอง เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ Boost Clock เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบสอง เมกะเฮิรตซ์ค่ะ และ Storage นะคะ ก็ให้มาเป็น เอส เอส ดี ความจุ หนึ่ง เทราไบต์ค่ะ ค่า Sequential Read Write นะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะ ค่อนข้างที่จะเร็วเลย มาเริ่มทดสอบที่โปรแกรมแรกกันค่ะ กับตัว Cinebench อาร์ ยี่สิบ นะคะ คะแนนค่ะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหก คะแนน มาต่อกันที่โปรแกรม ทรี ดี Mark Night Raid กันบ้างค่ะ Graphic Score อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนนะคะ Frame Rate เฉลี่ยเนี่ย Graphic Test หนึ่ง จะอยู่ที่ หกสิบสองจุดหนึ่งสาม เฟรมต่อวินาที Graphic Test สอง แปดสิบสองจุดเก้า เฟรมต่อวินาทีค่ะ ส่วนตัว ซี พี ยู Score นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่พันสามร้อยห้าสิบสี่ คะแนนค่ะ ซี พี ยู Test นะคะ หนึ่งร้อยสามสิบสองจุดหนึ่ง millisec แล้ววันนี้ค่ะ เมย์จะลอง test speed อินเทอร์เน็ตดูด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ใช้เป็นการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ค่ะ ค่าดาวน์โหลดนะคะ ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเก้าจุดแปด เมกะบิตต่อวินาที ส่วนอัปโหลดอยู่ที่ สามร้อยสี่จุดสี่ เมกะบิตต่อวินาทีค่ะ มาต่อกันที่ผลการ benchmark ด้วยเกมกันบ้างค่ะ เกมแรกนะคะ เป็นเกม Shadow of the Tomb Raider ค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ Resolution เนี่ยปรับไว้ที่ Full เอช ดี ค่ะ ส่วนตัว Texture Quality ก็ปรับเป็น Low ไว้นะคะ ทีนี้ Frame Rate เฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าเฟรมนะคะ ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เฟรมประมาณนี้ ส่วนสูงสุดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก สามสิบ เฟรมต่อวินาทีค่ะ ก็สำหรับเกม พับจี นะคะ เราก็ปรับค่า Graphic Quality ไว้เป็น normal นะ กลางๆค่ะ Frame Rate เฉลี่ยเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบ กว่าเฟรมนะคะ ช่วงที่ลดลงไปต่ำมากๆเนี่ยก็จะอยู่สัก ยี่สิบ ปลายๆ อะไรอย่างเงี้ยประมาณ ยี่สิบเก้า เฟรมนะคะ ช่วงพีคๆก็มีแตะ สี่สิบ เฟรมด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งเกมเนี้ยเป็นเกมที่หลายๆคนนะซื้อโน้ตบุ๊กแล้วก็อยากจะเอาไปเล่นกันเนี่ยแหละนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ถ้าใครนะคะ ปรับค่า Graphic Quality ให้มันต่ำกว่านี้อีก คุณก็จะได้ frame rate ที่มันลื่นกว่านี้ค่ะ และอีกเกมหนึ่งนะคะที่เอามาทดสอบประสิทธิภาพของเครื่องแล้วคือมันเหมาะสมมากๆเลยเนี่ยนะก็คือเกม จี ที เอ ห้า เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่ามันเป็นเกมที่กินทั้งสเปคของตัว จี พี ยู แล้วก็ ซี พี ยู เลย แล้วอันนี้เนี่ยเมย์ปรับค่า Graphic Quality ไว้เป็น High ด้วย นี่ก็สามารถที่จะเล่นได้แบบว่า สามสิบสี่สิบ เฟรมแบบลื่นๆเลยนะ แล้วก็ลองสังเกตดูค่ะ เรื่องของการทำงานนะคะ ตัว จี พี ยู เนี่ยมันก็ยังกินเต็มที่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมันอยู่นะคะ ส่วนตัว ซี พี ยู เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นจากเกมก่อนหน้านี้เนาะอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังเหลือๆค่ะ อ่ะทีนี้ค่ะ เดี๋ยวหลายๆคนจะบอกว่า เฮ้ย สเปคโน้ตบุ๊กเนี้ยมันไม่ใช่gaming โน้ตบุ๊ก test แต่ละเกมอย่างโหดนะ เดี๋ยวเราลองมาดูเกมนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ กับตัว Dragon Ball Kakarot นะคะ เป็นอีกหนึ่งเกมนะที่ภาพเนี่ยค่อนข้างสวยสีสันสดใสเลยค่ะ ค่า setting นะคะวันนี้เนี่ยก็ปรับเป็น max สุดไว้เลยค่ะ นี่ก็เล่นกันไปเลยนะ ฟินฟิน frame rate เนี่ย ห้าสิบหกสิบ เฟรมนะคะ คือถ้าใครนะคะกะว่าจะซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ไปแล้วไปเล่นเกมแนวๆนี้นะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ได้ frame rate ที่สูงด้วย และสุดท้ายค่ะ เป็นเกมที่ขาดไม่ได้เลยนะสำหรับโน้ตบุ๊กที่เน้นไปที่ระบบ Entertainment นะ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกมออนไลน์อะไรอย่างนี้นะ กับเกม Dota ทู ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะตัว Graphic Quality เนี่ยเมย์ก็ปรับ High ไว้ค่ะ ต้องบอกว่าสามารถเล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ frame rate นะคะ ช่วง peak ๆเนี่ยอยู่ที่ หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมเลยนะ แล้วก็ช่วงต่ำสุดค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ กว่าเฟรม อ่ะเรียบร้อยค่ะ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะคะ กับสเปคผลทดสอบนะ รวมไปถึงการเล่นเกมด้วยนะคะ ซึ่งโน้ตบุ๊กรุ่นนี้เนี่ย สเปคของเขาก็สามารถที่จะเล่นเกมได้นะคะ ก็ได้ที่ความละเอียดสูงสุดของเขาเนี่ยแหละก็คือระดับ Full เอช ดี นะคะ ส่วนค่า setting แต่ละเกมเนี่ยมันก็อาจจะปรับแตกต่างกันไปค่ะ แต่การทดสอบที่เกิดขึ้นทั้งหมดเมื่อสักครู่ที่ทำให้ดูเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเมย์เล่นผ่าน Wi-Fi หมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยมันมาพร้อมกับ Wi-Fi ซิก Gig Plus ค่ะ เป็นตัว Wi-Fi Generation ใหม่ล่าสุดแล้วนะ ที่ต้องบอกว่ามันจะมีความเร็วในการเชื่อมต่อมากกว่า Wi-Fi Gen ก่อนหน้านี้ถึง สาม เท่าเลยค่ะ คือจริงอยู่แหละช่วงนี้นะ คุณอาจจะ work from home อาจจะออกจากบ้านไม่ได้ แต่ว่าบางทีเราไม่ได้อยากจะนั่งอยู่ตรงแบบห้องทำงาน เราอาจจะอยากไปตรงระเบียงตรงห้องนอนหรือตรงอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นจะต้องลากสายไปไง เพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถที่จะดึงสัญญาณอินเทอร์เน็ตได้แบบอย่างดีนะคะ คือเอาง่ายๆว่าคุณใช้งาน Wi-Fi ได้เหมือน แลน เลยนะ ก็เหมือนกับที่เมย์ลองทดสอบให้ดูนะคะ สามารถเล่นเกมออนไลน์ผ่าน Wi-Fi ได้โดยที่ไม่ต้องเสียบสายแลนเลยละค่ะ อ่ะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ ตัว ซี พี ยู Intel Gen สิบ ตัวนี้เนี่ยนะ มันก็ยังรองรับการทำงานแบบ multitasking ได้นะคะ คือคุณเปิดหลาย ๆ โปรแกรมพร้อมกันอ่ะ มันก็สามารถทำงานได้นะคะ แล้วก็สามารถทำงานได้ดีกับโปรแกรมชื่อดังทั้งหลายเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Adobe นะคะ ตัว Microsoft Office สามหกห้า ที่เมย์เชื่อเหลือเกินว่า ทุกคนต้องเคยใช้นะ จะเป็น Word Excel PowerPoint อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวลองมาทดสอบดูกันค่ะ ว่าเขาจะสามารถทำงานได้ดีขนาดไหนค่ะ อ่ะมาเริ่มกันที่โปรแกรมแรกนะคะกับตัว Premiere ค่ะ Footage ที่เห็นอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นของเทปนี้เนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นตัวที่เราใช้สำหรับออกอากาศจริงด้วยนะ อันนี้เมย์ก็ได้ทำการซอยตัดส่วนที่เสียทิ้งไปแล้วก็เหลือเฉพาะช่วงที่เราใช้เนี่ยแหละ ทีนี้ตัวโปรแกรม Premiere ค่ะ ตอนที่เรายังไม่ได้ทำอะไรกับมันเยอะ ยังไม่ได้เล่นอะไรกับมันเยอะเนี่ย เวลาที่เราเลื่อนเมาส์ไปมานะคะ <laughs> ก็ต้องบอกว่าลื่นๆเลยค่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาทดสอบการใช้งานกันนะคะ ก็เอาเป็นเรื่องของการปรับสีแล้วกัน เพราะว่าบางคนนะชอบที่จะปรับสีปรับเฉดปรับเกรดสีอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวลองมาดูค่ะว่าเครื่องนี้เนี่ยมันจะสามารถทำได้หรือเปล่านะคะ นี่ก็ลองเปลี่ยนสีดูค่ะ ซึ่งช่วงเวลาที่เราลากเมาส์เนี่ยมันก็จะมีบางช่วงนะคะ ที่มันจะหน่วงนิดนึง แต่คือมันแป๊บเดียวมากจริงๆนะ คือแค่รอมันแป๊บนึงแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถทำงานต่อได้ปกติค่ะ โดยรวมแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะประมวลผลแล้วก็สามารถตัดงานได้แบบว่า คือทันตามความต้องการนะ แล้วก็ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาโปรเจกต์อันเนี้ยที่เรามีการตัดต่อไว้แล้วเนี่ยนะ โยนเข้าไปที่ After Effects ดูอ่าเดี๋ยวมาดูที่ After Effects กันค่ะ ก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลองคีย์ตัว Green Screen อันนี้ออกนะ คือปกติแล้วเนี่ยเวลาเราคีย์พวกอะไรง่ายๆแบบนี้เราก็ไม่ได้ใช้ After Effects หรอกนะ วันนี้จะอยากลองทำให้ดูเฉยๆค่ะ อาจจะไม่ได้เนียนมากนะ แค่จะลองให้ดูนะคะว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยมันสามารถรองรับโปรแกรมของ Adobe ได้จริงๆนะคะ อ่ะ ก็เดี๋ยวลองมาเปลี่ยน background กัน background ที่ใช้วันนี้ค่ะ ก็เป็นตัวที่อยู่หน้าเดสก์ท็อปของเรานี่แหละนะ เพราะว่าสีมันค่อนข้างที่จะสดนะคะ ดูสวยเลย อ่ะ นี่เปลี่ยน background ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองทำใส่แถบชื่อด้วย นี่ อ่ะ ก็สามารถที่จะ preview ได้นะคะ เราเนี่ยทำในโปรแกรมนี้เสร็จแล้วนะคะ ลองดึงกลับเข้าไปที่ตัว Premiere อีกรอบดีกว่านะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันสามารถทำงานแบบ multitask ได้หรือเปล่านะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองดึงดูค่ะ นี่ ก็เอามาวางแล้วนะคะ ลอง preview ดูค่ะ ก็สามารถ preview บน Premiere ได้นะคะ อาจจะมีช่วงหน่วงบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบโหทำงานไม่ได้หน่วงกระตุกอะไรขนาดนั้นนะคะ ก็ต้องบอกว่ามันสามารถที่จะรองรับโปรแกรมพวกนี้ได้ค่ะ มาลองดูกันที่โปรแกรม Illustrator กันบ้างค่ะ โปรแกรมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมยอดฮิตนะคะสำหรับงานออกแบบเนาะ บางคนเนี่ยก็วาดรูปเขียนรูปบนโปรแกรมนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยที่เมย์จะลองให้ดูค่ะ ก็เป็นเรื่องของการซูม การปรับสีปรับฟอนต์นะคะ ซึ่งเครื่องนี้มันก็สามารถทำงานได้แบบเรียลไทม์เลย มาต่อกันที่โปรแกรมสุดท้ายนะคะ ที่เป็นโปรแกรมยอดฮิตด้วยเหมือนกันกับตัว Photoshop ค่ะ หลายๆคนนะก็ใช้โปรแกรมนี้ในการแต่งรูปนะคะ ในการ die cut อะไรอย่างนี้นะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าเครื่องนี้ค่ะ ต้องบอกว่าถ้าโปรเจกต์มันไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ได้มี layer ซ้อนกันเยอะๆหรืออะไรอย่างเงี้ย มันสามารถที่จะทำงานได้อยู่แล้วนะคะ ก็อย่างที่เมย์ลองทำดูนะคะ resolution ก็ค่อนข้างสูงเลยค่ะ แล้วก็มีซ้อนกัน สามสี่ layer เลยนะและอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือเรื่องของสีสันของหน้าจอตัวนี้เนี่ยแหละค่ะ สีสดเลยนะ แล้วก็สีค่อนข้างตรงค่ะ เวลาใช้งานก็รู้สึกสบายตาด้วย เป็นไงคะ บอกเลยว่าเอาอยู่ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอ การตกแต่งรูปภาพนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยประสิทธิภาพของเครื่องเนี่ยมันทำได้มากกว่านี้แหละ แต่ว่าประสิทธิภาพของเมย์นะ ก็อาจจะได้แค่แบบว่างูงูปลาปลานิดนึงนะคะ ก็ลองทำให้ดูค่ะว่าเครื่องนี้เนี่ยมันรองรับได้ทุกอย่างจริงๆนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาสรุปกันนิดนึงค่ะ กับตัว ซี พี ยู Intel Gen สิบ ที่เรารีวิวกันในวันนี้นะคะ คือต้องบอกว่ามันเป็น ซี พี ยู ที่มีการพัฒนาประสิทธิภาพมาให้ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อนหน้านะคะ โดยที่มาพร้อมกับการประหยัดพลังงานที่มันมากขึ้น เพราะฉะนั้นค่ะ มันก็จะทำให้เครื่องโน้ตบุ๊กของเราเนี่ยนะ มันมีความบางลง มันมีความเล็กลง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันสามารถที่จะทำงานร่วมกันกับโปรแกรมใหญ่ๆได้ นี่ อันนี้คือข้อดีของเขานะคะ และอีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยเนี่ยนะ ก็คือเรื่องของราคาค่าตัวเนี่ยแหละค่ะ ที่พอเปิดตัวมาแล้วเนี่ย ราคามันไม่ได้แรงมากเลยนะ มันก็ทำให้เราสามารถเข้าถึงประสิทธิภาพดีๆแบบนี้ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ใครที่ใช้เป็นโน้ตบุ๊ก พี ซี หรือว่าอะไรอยู่ก็ตามนะคะ แล้วถึงเวลาที่มันจะต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ย เครื่องต่อไปของคุณมองหาสัญลักษณ์ Intel ได้เลยค่ะ รับรองได้นะคะว่าคุณจะได้คอมพิวเตอร์ที่ประสิทธิภาพสูง แล้วก็ใช้ได้ยาวๆเลยละค่ะ แล้ววันนี้ค่ะ เมย์ก็ต้องขอขอบคุณ Intel นะคะ ที่ส่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มาให้เรารีวิวกันค่ะ อันนี้ก็ใช้กันไปยาวๆด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วสำหรับเทปหน้านะคะ ทาง Intel เนี่ยเขาจะมี ซี พี ยู ตัวไหนที่น่าสนใจมาให้เรารีวิวอีกเนี่ย ก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เมย์และทีมงาน ไอ ที Reborn ทุกคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีทุกๆท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ